สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหยาคือเก่าเมื่อนี้พ่อกอหยาพาพี่น้องมา เบิ่งนะครับมองที่พ่อกอหยาบอกว่ามันเป็นสูงสูง คือแต่ มันสีบอมีหัวนะครับ พอดีมีพี่น้องเพิ่นถามเพิ่นบอกว่าจะเห็นหัวนะครับให้มาคุยให้เบิ่ง พ่อกอหยาก็เลยจัดให้นะครับ ฝนกำลังตกนะครับ ตอนนี้พ่อกอหยาอยู่ใต้ อยู่ใต้โฮมมันนะพี่น้องแต่ว่า ฝนยังบ่ทะลุนะครับ ก็เบิ่ง ภาพนี้นะครับนี่ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ใบมันก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ อ่าเป็นที่คุณหนาคุณตาดีนะครับก็เป็นมันพันธุ์พงเพชรคือเก่านะครับ ที่พ่อก็หยาว่ามันจะขึ้นต้นสะบ้อยานบ่มีหัวนะครับก็พอดีพี่น้องมันถามมาก็เลยพามาเบิ่งนะครับคลิปนี้ อ่ะสรุปแล้วนะครับ ขนาดหัวกะสีประมาณนี้นะครับ อันนี้ ก็ ที่พ่อก็หยานับนับเบิ่งนะครับ มันจะบ่ได้เอาน้ำมาล้างนะพี่น้องเดี๋ยวกับประมาณว่า อันนี้หนึ่ง นี่อยู่ข้างล่างก็มีนะครับสอง สามอันนี้นับอยู่บ่อันนี้อยู่ข้างล่างสี่ ห้า อันนี้หนึ่งนะครับหก เจ็ด แล้วก็แปดเก้าสิบนะครับ ฝั่งนี้สิบเอ็ดนะครับนี่สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามนะครับจะฟังกันนะนี่เห็นบ่พี่น้องอันที่สิบสาม อ่าประมาณ กะสีอยู่ประมาณนี้นะครับสิบสามสิบสี่หัวนะครับโดยประมาณนะครับพี่น้อง ก็ คิดว่า เงานี่ซ้ำนี่นะครับ เงานี่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เบิ้ง อ่ามีพี่น้องเพิ่นบอกมาว่าถ้าขอตามันยังที่ซ้ำนี่อยู่ก็น่าจะมีหัวอยู่นะครับ ก็จะเป็นดงไว้เลยครับคุณโอ้พี่น้อง เนี่ยครับบริเวณบริเวณใดที่เป็น ที่เฮ้าไปดำกองขี่กากอ้อยไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ พอก็หยากะยานมันบ่มีหัวนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่ง ตอนนี้นะครับ มันถ่วมหัวมิด บ่เห็นหยังแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เลื่อยสวนออกไปก็จะเป็นถนนหนทางนะครับ ถนนหนทาง ฝั่งในไปนี่นะครับเป็นร้อยเมตรผมได้พี่น้องสุดสวนสุดไฮแปลงนี่นะครับยาวเป็นร้อยเมตรนะครับ อ่า ก็คลิปนี้บ่เว้าหลายนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วพี่น้องก็ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามัน อายุกำลังจะฮอด อ่าสี่เดือนนะครับสามเดือน กว่าละล่ะครับ ตามที่คลิปที่แล้วที่พ่อก็หยาเว้าให้ฟังนะครับ ว่ามันจักมือ เอ่อ ขนาดหัวนะครับกะขวดเอ็มร้อยนะครับนี่โตโตที่หมูที่มันใหญ่แล้วนี่ซ้ำขวดเอ็มร้อยพอดีนะครับ แต่หมูที่ยังน้อยอยู่กับมีนะครับ ก็มีระยะเวลาอีกหลายเดือนนะครับกว่าสิฮอดถึงระยะเวลาเก็บคูเฮาก็ปีหน้าพุ่นละ ก็น่าจะโตกว่านี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเฮาจังมาเร่งอีกรอบนึงนะครับรอให้ฝนออกก่อนพี่น้องเขามาเฮ็ดบ่ได้หรอกครับ ตอนนี้เปียกแยะ โอเคครับคลิปนี้ก็สีขอลาพี่และน้องไปแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็พอกันใหญ่คือเก่าเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ